รู้ในหมู่บ้านที่คนเยอะกันจะจัด คุณจะทำอย่างนี้ได้ไง
สวัสดีครับ กิจกรรมเส้นทางสีแดงในวัน พฤหัสที่ 10 กุมภาพวกเรา อยู่ระหว่างการเตรียมขบวนที่จะ เคลื่อนเข้าตัวอำเภอเมืองเชียงราย แล้วก็นี่เป็น น้องๆนักเรียนที่เคยไป ชูป้ายนะฮะที่ขับไล่รัฐบาลชุดนี้นะฮะเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์เป็นรายบุคคลละกันนะซึ่งขณะนี้เนี่ยกำลังจับมืออยู่กับเรืออากาศตรีธนสิทธิพุทธนะฮะจะเห็นว่า เสื้อแดงนะฮะกับเสื้อเหลืองกำลังจับมือกัน <laughs> สัมภาษณ์ใครก่อนดีครับเอาสวัสดีครับเอาน้องคนไหนดีก่อนเอ่ยทำไมหน้าเหมือนกันจังเลย
ใช่แล้ว
เป็นผู้ป่านนะเอาใครก่อนเอาน้องก่อนละกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อเล่ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล่ครับ
ครับครับได้ข่าวว่าไปชูป้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ชูป้ายขอข้อความว่าไงครับ
ผมเป็นคนไทยชาติผสมครับ
<laughs> แล้วโดนอะไรบ้างเอ่ย
ก็โดน เข้าสามนี้นะครับ
ฮะฮะฮะแล้วก็ถูกหมายหรือเปล่าครับ
ครับ
ถูกหมายหรือเปล่าครับ
ครับผม
เป็นหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าหมายศาลครับ
เป็นหมายเรียกก่อนครับ
เป็นหมายเรียกก่อนแล้วก็ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับจบหรือยัง
ตอนนี้เรื่องจบแล้วครับไม่มี
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องจบแล้วครับ
จบแล้วเนาะจบยังไงครับ
จบก็ตำรวจไม่สั่งอัยการไม่สั่งฟ้องครับ
อัยการไม่สั่งฟ้องเนาะ
ครับ
โอเคจริงๆควรจะเป็นแบบนั้นนะฮะ มีความคิดเห็นยังไงกับรัฐบาลชุดนี้เอ่ย
รัฐบาลชุดนี้รู้สึกว่าโกงกินมากแล้วก็ แสดงไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ ของอะไรก็ขึ้นหมดแล้วบริหารไม่เป็นแล้วก็ชอบทะเลาะกับเพื่อนบ้านอะไรประมาณ
หนึ่งกองกินสองแสดงไม่รับความเป็นธรรมสามสินค้ามีราคาแพงมากแล้วก็สี่นโยบายต่างประเทศชอบทะเลาะกับเพื่อนบ้านใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อของครับ
เรียนอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ดำรงราชสงเคราะห์ครับ
ชั้นอะไรเอ่ย
ป.5 ครับ
โดนด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่โดนครับ
อ๋อได้ไปชูป้ายกับเขาหรือเปล่าครับ
ไม่ไปครับ
ไม่ได้ไปเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ครับ
ก็รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความเป็นธรรมครับ
ครับ
สองมาตรฐาน
ไม่มีความเป็นธรรมต่อมาตรฐาน
ครับ ครับ
แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็ ไม่มีความยุติธรรม ครับ
เป็นคนเสื้อแดงหรือเปล่าครับ
เป็นครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับ
ทำไมถึงมาเป็นคนเสื้อแดง
ก็บ้านเมืองไม่มีความยุติธรรมครับ
เราทนไม่ไหวใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เลยออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่เด็กโอ้ดีมากเลยเป็นคนเสื้อแดงทำไมเสื้อเหลืองล่ะครับใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
ใช่ครับ อ๋อเป็นของโรงเรียนครับ
เป็น ชุดของเรียนนี่ถ่ายชื่อไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะได้ออกหมายถูก <laughs>